กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมิดกุสุคนเด้อเด้อสบายดีตอนแรงๆพี่น้องแต่แรงๆมื้อนี้กะ แม่น้องจะดีกะไม่ได้ไปทั้งเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้นะ อยู่เฮิรนนะคือ มื้อนี้กะฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่กะฝนตกกะยิๆอยู่ <laughs> ฝนตกลิ้นนะนะพี่น้องพอตะพลอยเนาะ นี่กะแม่น้องจะดีได้อาหารนะตอนแรงๆนี่นะนี่ อันนี้คือซี้นหมูบ้านพี่น้องซี้นหมูอยู่หน้า ซี้นหมูหน้า <laughs> หมูอยู่หน้าฮ้องว่าซี้นหมูหน้าพี่น้อง <laughs> มีแม่นซี้นหมูป่าได้พ่อพี่น้อง คืออันนี้นะคือซี้นหมูป่าที่เขามาป่ามาแต่ป่านะเขามัดแบบนี้มัดมัดถุงแบบนี้นะพี่น้อง นี่ เอาซี้นหมูซอยข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย กินอาหารก้อนสูงนี้กะ บำรุงก้อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นเมนูไปกินอาหารก็เนาะ กะหลายเติบนะ ซี้นหมู ซี้นหมูนี่กะพูด เป็นพูดพี่น้อยพูดห้าสิบพัน สามแสนหนึ่งพุ่นละพี่น้องเอ้ย จากหมูเขาเจ้าเป็นเพื่อนะเขาเจ้าเอาอันหมูกินมันต้นพี่น้องกินมันต้นแล้วมันนึ่งท้องนะ เลยมันนอกพี่น้องเอ้ย ว้าตัวหลายเติบนะพี่น้อง แม่น้องจะดีซีเอ็ดเมนูอันปิ้งเอาพี่น้องเอ้ยปิ้งเอาเนาะ นี่แม่น้องจะดีกะเลอะก็เนาะเลอะปิ้งนะ ซีนติดนางนางติดซีนนี่ละพี่น้อง เมนูปิ้งอ่ะมันยังเป็นตะกินแน่ ซีนแบบนี้นะ โอ้ เสียงปะก็สมแซวเสียนะ ก็มีเสียงรบกวนเนี่ยนะพี่น้อง เพราะว่าอัน เขาเขาเจ้าดินทางนี่นะเขาเดเขาอันหมู่ผู้บ่าวน้อยดินอยู่มีเสียงรบกวนเนี่ยนะพ่อพี่น้อง กะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ แม่น้องจดีกะเป็นเสียงอะนะ <laughs> โอ้อากาศมันเป็นปั๊บบิทันพี่น้องเอ้ยอากาศเป็นไปเป็นมายาฮ้อนแล้วก็หนาว ยาเหาะยาแดดแล้วก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ยาฝนแล้วก็แดดนะ แม่น้องจะดีสิเลอะสีนมัน สีนแล้วก็ มีกระดูกนำพี่น้องเอ้ย สิปิ้งหมดนี่นะ ปิ้งกงอยู่เทิงเฮิรนแม่อีแน่พี่น้องเอ้ยไม่ได้กินผู้เดียวดอก กระดูกมันนี่ก็จ้งไว้เนาะ จะว่าแกงเสื้อหันเสื้อนี้นะ ปอดตับมันเว้น เลิกกะได้หลายเติบนะพ่อแม่พี่น้อง ได้หลายตอนเติบนะแม่น้องจะดีกะสิได้ล้างก่อนเนาะ ล้างก่อนล้างแล้วกะ ค่ะบิล้างยามันบิสะอาดพี่น้องเอ้ย ล้างซะก่อน ล้างยาแล้วก็สิได้ตำกระเทียมเนาะตำกระเทียมเอิบ เอิบซีนนี่นะ โอ้โอ้โอ้ ตัดขึงพี่น้องเอ้ยมีเอ็ดตอนยาวไปเลย โอ้มีดแม่น้องจะดีแก เดี๋ยวสิได้มาปิดกระเทียมต่ำก้อนมันนี้นะพี่น้องเอ้ย ถ้ามีเสื้อกระเทียมกะมันมีหอมเนาะ ต้องเสื้อกระเทียม ตามเสื้อหลายๆนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เสื้อน้อยก็คือว่านั่นละ ยัน มันมีหอม ไปเอามือขั้นกระยันกระเทียมดอนขึ้นนะ ยันกระเทียมดอนอ้อ ต้องค้างไว้พอมือค้างไว้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาปรุงก่อนมานี้นะพี่น้องเอ้ย กะเสื้อเกือก่อนเนาะ นี่เสื้อเกือกับบีลายไปเลยพี่น้อย ยันเข็มเนาะ เข็มยันกินไม่ได้พี่น้อย ขาเข็มนี่กินไม่ได้ปีกนะ กระซื้อกับเป็กโน่ แล้วก็เสื้อน้ำตาลนะ น้ำตาลนี่ที่ขาดไม่ได้พี่น้อยขันปิ้งนะ สำหรับผู้เลือกมากกะเอาเสื้อผู้เลือกบีมากกะมีเอาเสื้อนะ แล้วก็กระเทียม อันก้อนมันนี้นะพี่น้อย เพิ่งเสื้อกะมีซ้ำนี้ละ มีเกลือแป้งโน่แล้วก็กระเทียมเนาะ น้ำตาล มีหลายได้พี่น้อย
เลือดเลือดเลือดกับมันเข้าเอาล่าง
ว่าคือได้ปะ
มันคิดต่อมันทำรถ
เออเอาไว้นี่เนาะ
มันนอกกัน
ลืมไปเสื้อขนอกพี่น้องเอ้ยขี้งอเข็มเนี่ยเนาะเกิกเอาเสื้อนะแต่เอาเสื้อบีหลายนะ เอาเสื้อบีหลายไปเลยพี่น้องยันเข้ม เสื้อขนอก จำได้นะมีเอาเสื้อกันขนอกมีเสื้อเกิกก็ได้พี่น้องไอ้เสื้อขนอกนะ นี่ ได้แล้วนะพี่น้องแม่น้องจะดีกะสิได้ไปปิ้งก้อนวันนี้นะ สิได้ปิ้งก้อนวันนี้นะพี่น้อง ไอ้เพิ่นนี่นะ
ไม่เอฟเลย
สบายดีปะลุงแล้วบ่
สบายดี
ก็มีนบซะ
สบายดีปะลูก
กินแต่ขนม ดีแต่ไข่แล้วก็ไปหาโลดเจ้าน่ะเนาะ
มีได้กิน อันนี้เลยเป็นเกี๊ยว
ตันดังอยู่กินขนม
บ้า
มีแมน
บ่ได้ได้ตัดดังพอเราค่อยๆแน่
เจ้าว่าค่อยๆ
เฮ้ย
มันไม่ได้ตันดังว่าค่อยๆลุงป้าลุงเซยอยู่ว่านี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ขับขนมอยู่ขนมขนมหวานอีก
แม่นเกี๊ยวมึงนี่
นี่มันแก้วซ้ำ
ใส่ไหม ใส่มัน
ไปหาอาบน้ำเด้อ
เฮ้ย
หมูนี่กะช่วงละมีมันปะเลอพี่น้องเอ้ยหนังมันนะ มันมีเป้งมันปะเลอ ว้าย กินปะนี่
ไม่กินเลย
ไม่ได้กินไปเลย
เฮ้ย
อันปะนี่นะ
อ้าวเออค่อย
<laughs> กินวาซิลีหอกกาบแซ่บบ่
ครับ
เพิ่นอาบน้ำแล้วแล้วปะลุงนี่ แซ่บมึงไงเลยเนาะ
อืม
ดีคักแล้วบ่
คักเลย
ดีคักล่ะ
เลย
<laughs> ดีคักก็คือเมตต่อเลยพี่น้อย ตะลังตันดังกึกกักกึกกักอยู่ตอนนี้ <laughs> กินยากะบีลงพี่น้องมีเศร้าอยู่แต่มื้อเช้านี่นะเลยบีได้ไปหาอยู่หากินเพื่อพี่น้องเอ้ยกับฝนลิ่นมื้อเช้านี่นะพยันไปแข่งผลพยันตื่มยันไข้แตะอ้อพี่น้องเอ้ยเลยพักผ่อนสิมื้อนี้นะปิ้งหมูบ้าน มันจะสาดเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่คือหมูป่าหมูป่านี่ คือบีได้มันนะ หอมหอมละ หอมจะซอยแล้วพี่น้อง สบายดีพ่อจันดี
สบายดี
ดีเอ็ดแจ่วพี่เด้อ
ตำแจ่วส้มก่อนแม่นจะดี
ตำแจ่วส้มบ่มีแม่นตำแจ่วหวาน
แจ่วส้มแจ่วหวานนี่แหละแจ่วมะนาว
หวานหวานออกส้มๆเนาะ
แจ่วซีฟู้ดแม่จะดีเคยกินบ่
เคยกินอยู่
เคยกินเนาะแจ่วบ้านนอก
คอยบ้านนอกวิได้กินแจ่วซีฟู้ดบ่ว่าแล้วว่าบ้านนอกกะเว้าซะโพด
แม่จะดีบ้านนอกแม่จะดี
<laughs> อู้ทางนั้นแก้บีละ
พอเนาะ ตำหลายใช่ปะอันเผ็ด
พอแล้ว สะ
เดี๋ยวเป็นโน่นเลย
กับเป็นนอก เซฟตำแจ่ว <laughs>
แซ่บแน่นอน
แต่พอมันสีมันมืดเนาะเสิร์ฟบ่เนี่ยล่ะ เจ้าน้ำตาล
เกลือแป้งโน่น้ำตาลกระเทียมมะขวิด
อ๋อ ตำแซ่บๆเด้อ
แซ่บแน่นอน ปลาแตะยามหนาวแห้งแซ่บเลยตัวนี้ แจ่ว
ถ้ามีมะนาวธรรมดา
ระดับ
อย่าเอ็ดชงหาดเด้อซื้อหาดล่ะอย่าเอ็ดชงหาดได้
ผู้ท้ากิน โอ้หาดแต่ได้ ไม่จะดีบีซื้อเซอร์เซอร์หาดล่ะ
ซื้อเซอร์เพื่อเอาตัวเลอตัวเลอก็ยังยันเซอร์ว่าจะได้
พอได้นุงอยู่ เอาเลิกก็ได้เขินก่อน
ตีนงามก็ได้ว่าจะดี
ตีนก็งามงาม
เห็นอยู่กองมันเมา
ลืมทาแป้งนะมื้อนี้นะ <laughs> ไม่ได้เหยียบขี้ตมควายมา
บอกพี่สุภาพไปเลยพี่น้องเอ้ยคำเมาอะไรแล้ว <laughs> คือคนไม่อาบน้ำ
มาแล้ว อันนี้เรียบน้ำหน้าแล้วแม่จะดีคนได้ละ
เล็บนะ
อื้อหือไม่แล้วแม่จะดี
ไม่อหลีนี่นะ
อืม
เอาอ้อสมัยนะ
ไม่อะไรเนี่ยเพื่อได้ว่าไม่ดี
โอ้แม่นมันกระเป้ยแล้วก็สร้าง
แป๊บนึง
แป๊บนึง <laughs> โอ้ ใครแต่เป๊ะเนาะคันไปเป๊ะสติกกะซ้ำ ไม่คีบเดี๋ยวว่าจะนี่
อ่ะ
ซุกจับเจอ
ใช่ไหมสุกแล้ววะปิ้งถึก รอ
กดกาเบิ่งก่อน
กินไหม
สุกบ่
ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
สุกหรือไม่สุก
กินก่อน เบิ่งก่อนสิจะกัด
ปาดเบิ่งฮู้จักแล้ว
กินมังกร ปัดชีสก่อน
ปาดซีนบ่ ปาดหนังไปแล้ว
เอออยากกินชีส เออชีสแล้ว
เฮาอยู่บ่จะนี่คันมีเฮาน่ะเจ้าขีดเจออันโคกนะ
โอ้ยฮ้อน
เออแซ่บ แซ่บ
<laughs> แซ่บเด้อคันแม่เฮ็ดนะ คันพ่อเฮ็ดน่ะ บ่ยกปูได้
แซ่บ เอ้ย
ไปแล้วไม่แซ่บ อืมฮ้อน หนังหยาบเลย
หางยาบบ่
หมูเท่าแล้ว ต้องปิ้งให้สุกๆแดง
มีซุกก็แล้วบัดนี้นะ
สุกละ
อันนี้บิชุก ชุก
ชอบกินข้าวซะอิ่มพี่น้องทั้งซอยทั้งซิมทั้งกินน้ำ
แจ่วจะจางแล้วเนี่ย
จางมาเอาคือพี่เซอร์ ต้นป่า เหนียวคักนะ
จานมาเช็ดเลย
<laughs> อาม่าพอจะดีเธอจ่า
ขอเขาช็อกบอล
ขอแน่ขอแน่ อิ่มแล้วพอจะนี่ กินบีคัดชกคัดปะพอจะดียังพอพอจะดียังมาซอยซอยซอยกินพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินกะสิประมาณนี้แล้วพี่น้องเอ้ยอาหารแรกมื้อนี้กะ ปิ้งหมูจ้ำแจ่วนะจ้ำแจ่วหวานจ้ำแจ่วซีฟู้ดบ่ว่าจะดีเพื่อแดงแป้งก็ดอ
แจ่วฟุดฟุด
<laughs> แจ่วซีฟู้ด น้องจะดีไปเสื้อละอิ่มแล้วบ่
แฮนปลาดุกก่อน
ลูกสาวจะไปเสื้อ
เด้ หนังเบิ่งฝนอยู่
ดีบ่นี่ แซ่บได้แม่ปิ้งนะ แม่ปิ้งเนี่ยแซ่บโลด <laughs> พอปิ้งมันแซ่บพอปิ้ง มาเด้อพ่อพี่น้องมากินข้าวแลงน้ำเดียว
จะดีล้อไก่บ่นะ
เฮ้ยเป็นเสือตะโหก็ได้ เออเยอะเยอะ เป็นว่า เลิกพอจะดีแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
กินกับผักเขาเนาะ
อ่ะ อากาศบ่มี
ผักคำห่อ เอาแม่น้องจะดีกากินข้าวกินน้ำยาเนาะพี่น้องคือคลิปมื้อนี้กะบ่มีเพื่อหลายแม่น้องจะดีกาสิได้ปิดเพียงเท่านี้ก็เนาะพ่อพี่น้องกะ ขอบมกขอบใจหลายพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามได้รับชมเนาะ แม่น้องจะดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อที่สำคัญกับเบิ่งโฆษณาให้แม่น้องจะดีแน่ใจเอ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ สบายดี